ต้องขอร้องเขาจะไหวเหรอ
เจ้าอย่าได้ดูถูกเสี่ยวเสวียนเชียวนักปราบปีศาจที่เรียนกับเขาล้วนแต่เป็นยอดฝีมือทั้งนั้น
ท่านผู้เฒ่า ให้ข้าสอนเขาเหรอ ข้าไม่สอน
ขอบใจข้าก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันน่ะ
เจริญ นี่พวกเจ้าหุบปากไปเลยมุกชาติเป็นเรื่องสำคัญนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนรับมือที่จำเป็นนะ แต่ละคน โล่งละมา ตรงนี้แหละร้อนดี ข้าชอบ ที่นี่ก็ดูเหมาะดีฝึกฝนที่นี่ก็แล้วกันเสี่ยวเสวียนเอ้ยเจ้าอธิบายให้หูจือฟังดีๆล่ะ <laughs>
เอ๊ะ
ข้าไปซิ่งแหละ
ท่านจะไปพักแล้วเหรอ
<laughs>
ในตัวทุกคนล้วนมีพลังหยินและหยาง ว่าหยินและหยางรวมกันจะกลายเป็นปราณกักไว้ที่จุดตานเถียนเมื่อเวลาผ่านไปส่วนมากปราณก็จะเลือนหายไป มีเพียงส่วนน้อยที่จะถูกเก็บไว้ในจุดตานเถียนรวมเป็นพลัง
พลังเหรอ
ส่วนผู้ที่บำเพ็ญ ก่อนที่ปราณจะเลือนหายไปจะใช้การฝึกฝนเพื่อสะสมพลังสร้างรากฐาน การเผาไหม้พลังในร่างกายจะปล่อยปราณจำนวนมากในเวลาสั้นๆได้ เกิดเป็นพลังเหนือคนธรรมดา คือสิ่งที่เรียกกันว่าอาคม ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีคนที่ใช้พลัง ถ่ายทอดลงในอาวุธ เพื่อให้พลังของอาวุธเพิ่มขึ้น พลังของคนทั่วไปจะเป็นสีขาว ผู้ที่ฝึกฝนอาคมเมื่อถึงระดับหนึ่งพลังในร่างกายจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ส่วนผู้ฝึกฝนยิ่งพลังแข็งแกร่งมากขึ้นพลังของอาคมก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคน จะฝึกฝนพลังเช่นนี้ได้สำเร็จ ต้องดูพรสวรรค์ด้วย
พรสวรรค์ข้าต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
รับไป
ฮะ
ลองใช้อันนี้ดู
จะให้ข้าใช้ไม้นี้เหรอ?